สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ
สวัสดีครับ นิวครับ
ค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะ กับ BMW Motorrad Millennium Auto ค่ะ
ครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า C Series ข้างหน้าของผมคือ C สี่ร้อย X นั่นเองครับผม
ค่ะ ซึ่ง C Series นะคะ ก็จะมีด้วยกัน สอง ซีรีส์ด้วยกัน ก็จะเป็น
ใช่
C สี่ร้อย X ค่ะ แล้วก็
แล้วก็ C สี่ร้อย จี ที ครับ
เครื่องยนต์เดียวกันทั้งหมดต่างๆกันที่บอดี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ ก็คือถ้าเป็นตัว จี ที ก็จะเป็น Gran Turismo ค่ะชิวหน้าจะสูงขึ้น
ใช่ครับ สูงมาก
แล้วก็ตัวเบาะของคนขับจะมีพนักพิงค่ะพนักพิงที่สูงขึ้นกว่าตัว
อืม ครับ
สี่ร้อย เอ็กซ์ ค่ะ
ทำให้เราลดความเมื่อยล้าในการเดินทางได้ครับผม
อ่าใช่ค่ะแล้วก็พักเท้า
อือฮึ
ของคนขับก็คือสามารถยืดเท้าได้กว้างขึ้น
ใช่ครับผม
ก็คือขับขี่สบายมากขึ้นค่ะ
ตัวนี้ถือว่าเอาแบบอย่างรุ่นพี่มาหลายรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ที่หน้าตาเหมือน เจ็ดห้าศูนย์ หรือ แปดห้าศูนย์ จี เอส นะครับผมไฟท้าย แอล อี ดี แบบรุ่นพี่อย่างเช่น อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส เอ นะครับผม แถมยังมี multifunction ของจอ ที เอฟ ที เราสามารถ
เป็นจอสี ที เอฟ ที เลยใช่
ใช่ครับผมแล้ว
และที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจ keyless ด้วย
อือฮึใช่ครับผม
ทั้งตัวรถและถังน้ำมันค่ะ
ครับซึ่งในระบบนี้เรียกได้ว่า port จาก อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส มาแทบทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น keyless ไม่ว่าจะเป็นจอ ที เอฟ ที นะครับผม
ก็หน้าจอตัวนี้สามารถต่อ Navigator ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอ่า
แล้วก็มีต่อฟังก์ชันการคุยโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ
ใช่
แล้วก็มีตัว
ใช่ครับ
Navigation แล้วก็การฟังเพลง
ใช่ครับผม
ใช่ เราสามารถเลือก playlist ของเราเข้าไปค่ะ แล้วก็ขณะขับขี่เราสามารถเปลี่ยนเพลง playlist ได้ตรง controller
ใช่ครับผม แล้วก็ความสามารถพิเศษของจอ ที เอฟ ที นี้คือถ้าเรา pair เข้ากับจอ ที เอฟ ที เราสามารถให้คนซ้อนของเรานะครับ ฟังไปกับเราได้ด้วยนะครับก็คือ
อ๋อคนซ้อนก็ฟังได้ด้วยอืม
ใช่สองออกอ่าหนึ่งออกสองนั่นเองประมาณนั้น
อ่าแล้วเพื่อนฟังได้ด้วยไหมคะ ที่ขี่ที่ออกทริปไปด้วยกัน
อ่าสองสองคนพอครับผมจอไม่ได้เผื่อแผ่ขนาดนั้น
อ๋อสองคนพอ ก็คือไม่เหงา
ใช
สองคน่จะไม่เหงา แล้วคนขับกับคนซ้อนสามารถคุยกันได้ไหม
คุยกันได้ ในส่วนตัวผมคิดว่าในเมืองเนี่ยทำได้ดีมากคล่องแคล่วนะครับ ในส่วนการเดินทาง ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกัน
ต้องบอกเลยว่าช่วงล่างตัวนี้ค่อนข้างสบายมาก ก็คือเวลาที่เราลงเนินอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่รู้สึก
อืม
คือน้องค่อนข้างที่จะซอฟต์มาก
อืม ใช่
ค่ะ
ต้องเรียกว่าน้องเนาะ
น้องน้องเล็กสุดเลย
น้องตัวเล็กสุดแล้ว <laughs> แล้วก็ตัวนี้ให้อะไรมาอีกบ้างครับ
ที่สำคัญจะให้เป็นยางค่ะ
อืม
ยางของตัวนี้จะเป็น Pirelli ค่ะ รุ่น Angel Scooter
อ่า ถือว่าเป็นยางที่เลี้ยวดีแล้วก็ทนทานในการใช้งานสูงพอสมควรเลยนะครับผม ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์
ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ อืม ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาร์ บี เอ็ม เอส ไอเออก็อย่างนี้ก็เข้าสวิตก็ไม่ต้อง
ใช่ค่ะ ไม่ต้องใช้ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลย
อืม นอกจากว่าในส่วนของพวกปั๊มเบรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพวกอาผ้าเบรกอะไรเงี้ยสินค้าสิ้นเปลือง
อ่าใช่ค่ะ ที่ว่าอะไหล่สึกหรอ
ใช่ โอเคโอเค
ค่ะ
เข้าใจแล้ว จี ที ก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
จี ที ก็มีค่ะละ
จี ที ก็มีโปรโมชั่นเดียวกันด้วย
ใช่ จะมีหลายสีให้เลือก
อืม ครับผม โอเค
ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหารถที่ใช้งานทุกวันนะคะ สามารถให้แม่บ้านไปจ่ายตลาดได้ หรือว่า มีออกทริปบ้าง
อ่าเดินทางไกลก็ได้
เดินทางไกลก็ได้เนื่องจากใต้เบาะสามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับผมสะดวกใช้งานง่ายบิดกับเบรก
ใช่เท่านั้นเอง
อ่า ใช่ครับผมติดต่อยังไงได้บ้าง
ก็ inbox เหมือนเดิมค่ะ หน้าเพจ Facebook นะคะ BMW Motorrad Millennium Auto ค่ะ
ครับหรือว่าจะเป็นเบอร์ call center ครับหนึ่งสองแปดหกนะครับผมทดลองขับขี่รถจริงๆได้ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบสองนะครับอยู่ปากซอยเลยนะครับผมมีทั้งถ้าตัวทดลองขี่จะเป็น ซี สี่ร้อย เอ็กซ์
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวโชว์จะเป็น ซี สี่ร้อย จี ทีซึ่งเรามีทั้งสองตัวให้ดูเลย
ค่ะ ที่ต่างสาขาต่างจังหวัดก็มีเช่นกันนะคะ สามารถแวะเวียนเข้าไปดูรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิฟกับนิวก็ขอลาไปก่อนค่ะ จบรีวิวของตัว ซี สี่ร้อย ไว้เท่านี้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ